นับถอยหลังอีกบ่กี่มื้อก็จะเข้าช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วเนาะจ้าเห็นหลายๆคนผู้นู้นผู้นี้ผู้นั้นเนาะโพสต์เทศกาลปีใหม่กลับบ้านไปหาที่รักเราดีกว่าว่าซั่นเพิ่นว่ากลับไปหาลูกหาพ่อหาแม่ว่าซั่นตอนแรกข้อยก็เฉยๆดอกเทศกาลปีใหม่ก็ปีใหม่โลดจั่งใดข้อยก็บ่ได้กลับคือเก่าแหมเอาไปเอามาบาดนี้ข้อยก็เริ่มอิจฉาเขาแล้วเด้บัดเทื่อนี้ข้อยนี่มาอยู่เกาหลีก็หลายปีแล้วเด้ก็คือบ่ได้กลับช่วงเทศกาลปีใหม่จักเที่ยแหม <laughs> ก็ดีใจนำอยู่ดอกเด้อสำหรับไผอยู่บ้านก็ได้ได้กลับบ้านไปหาพ่อแม่ลูกเต้าเด้าดากไปจั่งซั้นล่ะเนาะกลับไปเอากำลังจอกกำลังใจแล้วก็ค่อยกลับมาสู่งานต่อในปี สองพันยี่สิบห้า เนาะจ้าตัดภาพมาหาพวกเฮาสองคนบัดเทื่อนี้พี่น้องก็คือลงมาเฮ็ดงานคือเก่าเด้อจ้าไผสิกลับบ้านก็กลับค่ะทางนี้นี่ก็คือแทบสิบ่มีวันหยุดเลยลงมาเฮ็ดงานก็ตั้งแต่หกโมงครึ่งพุ่นน่ะฟ้าก็ยังบ่ทันได้แจ้งอยู่แล้วการลงไปเฮ็ดงานของพวกเฮาสองคนในเช้านี้ก็คือมาพร้อมกับหิมะอีกแล้วจ้าอันนี้หิมะตกตั้งแต่ตอนกลางคืนพุ่นเด้ว่าโทรศัพท์น่ะก็แจ้งเตือนหมดคืนดอกค่ะว่าหิมะจะตกหนักตั้งแต่สามทุ่มว่าซั่นเพิ่นว่าข้อยก็เปิดประตูแง้มออกมาเบิ่งอยู่ดอกตอนสามทุ่มมันก็ยังบ่ทันได้นอนอยู่เนาะแต่ก็บ่ตกหนักเด้จ้าตอนสามทุ่มน่ะเปิดออกมาก็ตกค่อยๆนึงแหมตกมาแป๊บเดียวแล้วเพิ่นก็เซาหั้นนะก็บ่คิดว่ามันสิหนาตึบขนาดนี้หลังจากที่พวกเฮาสองคนลงงานมาก็คือแยกย้ายไปเฮ็ดหน้าที่ของไผของมันเนาะค่ะก็คือไปให้อาหารแม่หมูในช่วงเช้าหั้นล่ะจ้าเคลียร์งานอยู่ในคอกหมูเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะมันก็ยังบ่ถึงเวลาพักหั้นนะนายช่างเก่งก็มางมสตาร์ทเครื่องนี่ล่ะค่ะเครื่องอันนี้ก็สตาร์ทยากยากเด้นายช่างเก่งเลาสิเอาเครื่องตัวนี้ไปเป่าหิมะออกจากทางย่างเด้จ้าเครื่องเป่าหิมะนี่เพิ่นก็เพิ่งถอยใหม่มาปีนี้เด้จ้าก็ได้เป่าเทื่อนี้ก็เทื่อที่สองนี่ล่ะเทิงอากาศมันก็หนาวก็เย็นนำแล้วเนาะจ้ามันก็เลยสตาร์ทยากข้อยก็คิดว่าเอ้าพยายามเอาเด้อนายช่างเก่งพยายามไปพยายามมามันก็สตาร์ทได้หั้นตั่วมันบ่เกินความสามารถของนายช่างเก่งไปดอกละว่า <laughs> นี่ล่ะจ้าหลังจากที่หิมะตกมาเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะก็จั่งที่เห็นนี่เลยก็ต้องหาแนวมาเป่าออกจากถนนหนทางดีเด้ปีนี้เฒ่าแก่เพิ่นออกเครื่องเป่าหิมะนี่มาใหม่เนาะค่ะก็เลยประหยัดแรงเฮาแหน่ไปจักหน่อยคู่ปีนะโอ้ยใส่ไม้กวาดกวาดว่าซั่นเด้พี่น้องเทิงเอาพั้วดันไปว่าซั่นเพื่อสิแล้วเทิงหนาวเทิงเย็นกวาดหิมะในแต่ละรอบนี่มือก็จนเย็นจนแข็งพู้นเนาะจ้าเพื่อสิแล้วเพราะว่ามันก็หนาแรงอะนะตกมาแต่ละเทื่อก็ได้เป่าหิมะเสร็จเรียบร้อยเราก็มาพักกินข้าวเช้าเนาะค่ะก็พักอยู่ประมาณชั่วโมงนึงนี่ล่ะแป๊บเดียวก็ได้ลงไปเฮ็ดงานอีกแล้วพี่น้องแต่งตัวลงไปเฮ็ดงานคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าหิมะตอนนี้เพิ่นก็เซาตกแล้วเด้จ้าแดดก็เริ่มออกเริ่มละลายแหน่จักหน่อยแล้วแต่ว่าละลายออกมาแล้วก็เป็นน้ำแข็งอย่างที่เห็นนี่ล่ะส่วนนายช่างเก่งเราก็จะแยกย้ายไปเบิ่งหมูขุนของเราเนาะค่ะย่างตอกแตกตอกแตกไปหั่นล่ะเราก็สิไปหาย่างเลาะเบิ่งหมูป่วยเบิ่งอาหารเบิ่งน้ำหมูไปจั่งซั้นล่ะจ้างานอยู่ในฟาร์มหมูก็จะวนๆเวียนๆอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะบ่ได้มีอิหยังมากมายดอกก็เลี้ยงหมูให้เขาเลี้ยงจั่งใดให้มันโตใหญ่แค่นี้เขาก็จ้างงานเราแล้วเนาะจ้าเบิ่งแหน่หลังจากที่ลงงานมาประมาณแปดโมงครึ่งเนาะค่ะแดดออกมาบัดนี้หิมะก็เริ่มละลายเนาะทางย่างของเรานี่โอ้ยกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยขนาดเป่าออกแหน่จักหน่อยแล้วเด้ก็ต้องคอยระมัดระวังเอาแล้วเนาะจ้าค่อยๆย่างเอาหั่นล่ะส่วนนายช่างเก่งนี่เพิ่นก็แบกหัวอาหารมาให้หมูคือเก่าหั่นล่ะจ้าหนาวๆแบบนี้ในใจแทบบ่อยากจะออกจากผ้าห่มเลยยามเช้านะโอ้ยแฮงมาหิมะตกแบบนี้แฮงหนาวตื่มกันเด้อจ้าก็มีคอมเมนต์ถามเข้ามาอยู่ดอกจ้าว่าจั่งใดจั่งทนหนาวอยู่ได้ตอนแรกมันก็ทนบ่ได้ดอกอยู่ไปอยู่มามันก็เริ่มปรับสภาพเอาเนาะจ้าทนได้บ่ได้เนี่ยข้อยแล่นเข้าแต่ห้องอุ่นอย่างมื้ออย่างเว็น การเฮ็ดงานในมื้อนี้ก็มาทั้งหิมะทั้งความหนาวมาพร้อมๆกันเลยอุ้ยข่อยนี่ใจสิขาดย่างเฮ็ดงานอยู่ข้างนอก แต่ก็สิได้สู้คือเก่าหั้นละเนาะจั่งใดได้มันได้มาแล้วเพื่อปากเพื่อท้อง เอาเป็นว่าเฮาสองคนนี่ก็คือสิบ่ได้กลับบ้านดอกเนาะปีใหม่ไผได้กลับบ้านก็คือม่วนเพื่อเฮาสองคนแน่เด้อ